สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีจากพ่อมดรถยนต์ครับ ถ้าเราพูดถึงรถ เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz เราจะนึกถึงราคาประมาณ สาม ล้านถึง สี่ ล้านบาท หรือว่า สี่ ล้านอัพนั่นเองครับ แต่ว่าเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ มีรถ เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz ราคาอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาทเอง ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคานี้ค่อนข้างเบามากๆครับ แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมมีรถอีกรุ่นหนึ่งครับที่เป็น เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz ที่ราคาต่ำกว่านั้นอีกครับ เรียกว่าเป็นรุ่นน้องของตัว GLA สองร้อย เอ เอ็ม จี Dynamic ก็ได้ครับ นั่นก็คือตัว Mercedes-Benz GLA สองร้อย Progressive ที่มีราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันนี้จะมีอะไรบ้างครับ ซึ่งตัว GLA สองร้อย Progressive นะครับ เมื่อคุณเทียบกับตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ก็ออปชันที่แตกต่างกันออกไปแน่นอนครับ ก็คือชุดแต่งที่เป็น เอ เอ็ม จี ครับ คือความเป็นสปอร์ตอะไรแบบนี้คือจะตัดออกไปครับ แต่ว่าตัว Progressive ก็จะมีเสน่ห์ของเขาในอีกรูปแบบหนึ่งครับ ถามว่าคุ้มไหม เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนครับ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ จากที่ทอมมี่ทราบมาในเรื่องของราคาอันนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถ้าคุณจะผ่อนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ สองหมื่น ต้นๆเนี่ยแหละครับ สุดท้ายก็อยู่ที่การดาวน์หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องสอบถามที่ศูนย์นะครับของ Benz ในแต่ละที่นะครับ เพราะว่าก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่เนื่องจากคันนี้เทียบกับตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ราคาจะลดลง สองแสน บาท เรามาดูกันว่ามีอะไรตัดไปบ้างครับ จุดที่หนึ่งครับคือกระจังหน้าครับคุณผู้ชมกระจังหน้าของตัว เอ เอ็ม จี Dynamic จะเป็นแบบ Diamond Cut นะครับ คือมันจะเป็นเงาเงาเลย แต่นี่คือเป็นแบบ Progressive คือจากการที่เป็นสีดำกับด้วยสีเงิน อันนี้คือจะเป็นสีดำล้วนๆเลยครับ แต่ถ้ามองจริงๆมันสะท้อนแสงก็เป็นสีเงินอยู่ในระดับหนึ่งครับ จุดที่สองคือกันชนครับ กันชนก็จะสไตล์เดียวกัน ถ้าเป็น เอ เอ็ม จี คือมันจะดูดุดูสปอร์ต อันนี้ก็คือจะดูเรียบๆนั่นเองครับ จุดที่สามครับคือล้ออลอย ถ้าคุณเทียบอันนี้กับตัว เอ เอ็ม จี ดีไซน์แล้วก็ขนาดจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ล้ออลอยจะเป็นขนาด สิบเก้า นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็นตัว Progressive จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว และลายของล้อนี้จะแตกต่างกันนิดนึงครับ และยางที่ใช้เป็น สองสามห้าทับห้าห้า ส่วนยี่ห้อนะครับเป็นของ Continental ซึ่งถ้าคุณดูดีไซน์แล้วเอาจริงๆ ถ้าไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของความสปอร์ต อันนี้ก็ถือว่าโอเค และมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ได้ดีเหมือนกันครับ จุดที่ สี่ คือช่วงล่างครับ ถ้าเป็นตัว Progressive ช่วงล่างจะเป็นแบบ Comfort Suspension แต่ว่าถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic จะเป็นแบบ Lower Comfort Suspension ก็จะต่างกันนิดนึงครับ จุดที่ ห้า คือกันชนด้านหลังครับ โดยปกติแล้วถ้าเป็น เอ เอ็ม จี จะมีลายเหมือนเคฟลาประกอบมาด้วย แต่นี่ก็คือจะเป็นเรียบๆสไตล์ Mercedes-Benz จุดที่ หก ครับ ก็คือตรงคอนโซลตรงกลางนั่นเองนะครับ คือโดยปกติแล้วถ้าเป็นตัว เอ เอ็ม จี Dynamic จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ บ่งบอกถึงความสปอร์ต แต่นี้ก็คือจะเป็นสีดำล้วนๆนะครับ ก็เรียบง่ายโอเคดี จุดที่ เจ็ด นะครับ ก็คือเรื่องเบาะนั่นเองนะครับ เบาะตัว เอ เอ็ม จี Dynamic โดยปกติแล้วก็คือจะมีดีไซน์นะครับ มีความสปอร์ตเย็บด้วยด้ายสีแดง แต่ตัว Progressive อันนี้ก็คือจะเป็นเรียบๆแต่ว่าหรูหราครับ จุดที่ แปด คือพรม พรมของตัว เอ เอ็ม จี Dynamic ก็จะเป็นโลโก้ เอ เอ็ม จี Dynamic อยู่ไว้นะครับ แต่นี้ก็คือจะเป็นเรียบๆ จุดที่ เก้า พวงมาลัย พวงมาลัยตัว เอ เอ็ม จี จะเป็นสปอร์ต แต่อันนี้จะไม่ใช่ ก็คือขับแบบไม่ได้ลุยๆสักเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ครับ และจุดที่ สิบ ครับ คือหน้าจอฝั่งผู้ขับขี่ครับ จากขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วจะลดลงเหลือ เจ็ด ครับ แต่ว่าหน้าจอ Entertainment ยังอยู่ สิบสอง นิ้วเหมือนเดิมครับ แล้วสุดท้ายครับคุณผู้ชมก็คือเรื่องไฟ Ambient ที่เขาตัดไปครับ ถ้าเราพูดถึงรถโดยรวมของคันนี้นะครับ จริงๆแล้วก็ดูโอเคมากๆเลยนะครับ คือที่ตัดสเปคไปตัดออปชันไปก็คือในเรื่องของดีไซน์ เอ เอ็ม จี เท่านั้นเอง เอ เอ็ม จี ก็จะมีความสปอร์ต ความดุดัน ความเร้าใจ แต่นี่ก็คือมีความคลาสสิก มีความหรูหราของมัน ผมว่ามันเรียบง่ายและดูดี เหมาะกับผู้หญิงนะครับ หรือว่าคนที่ไม่ได้ซีเรียส หรือว่าอยากจะ save เงินสักนิดนึงก็โอเคอยู่ครับ เพราะว่าเครื่องยนต์อะไรทั้งหลายเหมือนกันหมดเลยครับ เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ คุณผู้ชมก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสาม เบนซินเทอร์โบนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า ส่วนแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาประมาณ แปดจุดเจ็ด วินาทีนะครับ อันนี้คือตัวเลขของ Mercedes-Benz ที่เขาแจ้งมาเครื่องยนต์เหมือนกันเดะหมดเลยครับ ก็อย่างที่เราไม่บอกไว้รอบคันไฟเฟยเหมือนกันหมดเลยครับ ไฟก็ยังมีไฟ Daytime Running Light นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะฮะ ถ้าเราดูด้านข้างนะครับคุณผู้ชม เส้นสายการออกแบบก็เหมือนกันเดะเลยครับ เว้นแต่แค่ตรงล้ออลอยนะครับ ที่เราไม่บอกไว้ว่ามันจะมีความ เอ เอ็ม จี อันนี้ก็ไม่ใช่ครับ ล้อแม็กก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนอยากสมมติไม่ได้อยากไปชน แต่สมมติถ้าชนก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เปลี่ยนได้ปกติทั่วไปนะฮะ คือมันจะมีความเรียบง่ายมากๆครับ และดูดีจริงๆ คือ การที่เพิ่มออปชันมาที่ในตัว Progressive อันเนี้ย คือมันจะช่วยให้คนที่สนใจรถ เอส ยู วี ในราคาที่ต่ำมากๆนะครับ ก็จะช่วยตัดสินใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถมีพละกำลังที่จะสามารถซื้อได้อีกด้วยครับ Keyless Go คันนี้ก็มีให้รอบคันเลยครับ คุณผู้ชมก็อย่างที่บอกไว้ว่าออปชันยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ และไฟเลี้ยวนะครับ คุณผู้ชมตรงนี้ไฟท้ายแล้วก็ไฟเบรกของคันนี้นะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี หมดเลยนะครับ คือบอกเลยว่า แอล อี ดี รอบคันไฟหน้าก็อย่างที่บอกไว้เป็นแบบ แอล อี ดี High Performance คือโดยรวมออปชันอยู่ครบอยู่ที่ในเรื่องของดีไซน์มากกว่าว่าคุณจะชอบคันนี้หรือไม่ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็อย่างที่บอกไว้ว่าราคานั่นเองครับ ก็โดยรวมโอเคครับ และถ้าเราเปิดด้านท้ายนะครับ น่าเสียดายไม่ได้เป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตัว เอ เอ็ม จี Dynamic เป๊ะเลยนะครับ อันเนี้ยคือเป็นจุดที่คนซีเรียสกันซะมากกว่านะครับ ว่ามันไม่ได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับ ผมก็เสียดายเหมือนกัน มันน่าจะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ ถ้าเราพูดถึงพื้นที่เก็บของตรงนี้โอเค กว้างไม่มีปัญหาอะไรครับ ไม่มีปัญหาอะไร และถ้าอยากจะใส่ของเพิ่มเติมก็ตรงนี้นะครับ อ่าเปิดขึ้นมานะครับ ตรงนี้อาจจะใส่ของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วแต่อัธยาศัยนะครับ แต่ตรงนี้จริงๆก็เป็นพวกอุปกรณ์ซ่อมแซมนานาต่างๆ นั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็สามารถดึงออกได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็ไหนๆดึงออกให้เลยก็ได้ครับ ให้ดูว่ามันเป็นอย่างไร นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าต้องการพับเบาะก็ พับได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยนี่ อุ้ย ง่ายๆครับ อ่ะ อย่างนี้อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ก็สามารถเก็บของได้เยอะเลยครับ และถ้าเราดูเนี่ย คือถ้าเราด้านท้ายยิงเข้าไปข้างในเลยนะ คือเราจะเห็นความเรียบง่ายความหรูหราครับ คือถ้าจะพูดแบบสายสปอร์ตสาย เอ เอ็ม จี อย่างเงี้ย คือจะเหมาะกับผู้ชายซะมากกว่าหรือผู้หญิงบางส่วนที่ชอบซิ่งนะครับ แต่ถ้าเราพูดเหมือนแบบ daily life หรือการใช้ชีวิตประจำวันอะไรแบบเนี้ย ดีไซน์แบบเนี้ยผมว่าเหมาะ เพราะว่ามันจะดูเรียบง่ายคลาสสิกคลาสสิกดีครับ อันนี้ก็คือเบาะหลังนะคุณผู้ชมคือทุกอย่างเหมือนกันเดะเลยเดะเลยกับตัว เอ เอ็ม จี Dynamic เว้นแต่แค่ดีไซน์นะครับ แล้วก็ความสะดวกสบาย Leg Room โอเค แอร์ด้านหลังไม่มีให้แต่มีช่อง ยู เอส บี อันนึง แล้วก็ไม่มีที่วางแขน หรือว่าที่วางแก้วตรงนี้ก็ไม่มีก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าพูดถึงความสะดวกสบาย Headroom อะไรอย่างเงี้ยโอเค ชิลๆ สบายๆครับ สบายๆ สุดท้ายครับก็คือภายในด้านหน้านะครับ อันนี้น่าเสียดายคือไม่มีกุญแจนะครับ ไม่มีกุญแจ โอเคครับ ก็อย่างที่เราไม่บอกไว้ว่าโทนโดยรวมจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ คือตัว เอ เอ็ม จี มันจะเป็นสีแดง เย็บด้ายสีแดง สีดำเข้มอะไรเงี้ย คือสปอร์ตจ๋าเลย แต่อันนี้จะไม่ใช่นะครับ ก็เรียบๆ ง่ายๆนะครับผม การใช้งานโดยปกติโอเคเหมือนเดิมครับ หน้าจอตรงนี้เป็นขนาด สิบสองจุดห้า นิ้วเหมือนเดิม แต่ตรงนี้จะเป็น เจ็ด นิ้วนะครับ เบาะเป็นไฟฟ้านะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟฟ้า ฝั่งนั้นก็เป็นไฟฟ้า มี Memory Seat ให้ด้วย ทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกมีให้อยู่เหมือนเดิมเดะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ ปรับได้สบายๆนะฮะ ตรงนี้ที่เก็บของวางของได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแพดนะครับที่ควบคุมหน้าจอนะครับ มีโฮมมีอะไรโหมดการขับขี่นะครับ ระบบช่วยถอยจอดอะไรก็มีให้หมดเลย อันนี้แค่เป็นที่วางแขนเฉยๆ แต่อันนี้คือที่เก็บของครับ ช่องอาจจะดูเล็กแต่พอเปิดเข้ามามันก็จะดูลึกและกว้างอยู่พอสมควรครับ พอดีครับได้กุญแจมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทรถเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่า นี่ก็คือนะครับ สตาร์ทรถตัว Mercedes-Benz GLA สองร้อย Progressive ครับ Progressive นะครับ นี่ก็คือหน้าจอตอนสตาร์ทนะครับ อาจจะใช้เวลาประมวลผลนิดนึงนะครับ อ่า Start System นะครับ เป็นแบบ Touch Screen อันนี้ก็คือหน้าจอปกติทั่วไปนะครับ คือขนาดนะครับที่เล็กลงนะครับ คือมันจะเป็นทางแนวนอนนะครับ เป็นแนวนอนนอนสังเกตได้เลย เปรียบเทียบได้เลยจุดที่แตกต่างนะครับ ฝั่งนี้ เจ็ด นะครับ อันนี้ สิบสองจุดห้า นะครับอ่าโอเค แล้วก็เลื่อนนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ เรา set Comfort นะครับ Apple CarPlay Android Auto เชื่อมต่อได้นี่ปรับความสะดวกสบายของเบาะนะครับ หรือถ้าเราอยากจะควบคุมก็ pad ตรงนี้นะครับเนี่ยกด back แล้วก็สไลด์กันไปอ่ะอย่างเช่น setting อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ดูได้นะฮะอ่ะ vehicle นะครับ เช็คสถานะรถล้อเลอ light นะครับ ดูได้นะครับ อันนี้คือไฟพวกด้านหน้านะครับ ไม่ใช่ไฟ ambient นะครับ แล้วก็ system นะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนดีไซน์หน้าจอได้นะครับ เพื่อความเฟี้ยวความเท่อะอย่างเช่น อยากจะเป็นสไตล์สปอร์ตใช่ไหมเนี่ยครับก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ progressive ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือตามสูตรครับตามสูตรเลย อันนี้ก็พวงมาลัยนะครับคุณผู้ชมคือโดยรวมแล้วโทนพวงมาลัยแล้วก็เบาะภายในโดยรวมก็จะเป็นโทนเดียวกันนะครับ คือจะเย็บด้วยด้ายสีดำนะครับ หรือว่าเทาเข้มก็ได้ที่จะเรียกนะครับ อันนี้ก็ handling พวงมาลัยนะครับ คือปกติแล้วผมโอเคอยู่แล้วครับพวงมาลัยเบนซ์ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ cruise control นะครับ ฝั่งนี้ก็ควบคุมนี่ หน้าจอฝั่งผู้ขับขี่อันนี้ก็ควบคุม entertainment นั่นเองครับ ก็ง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ แต่ก็สูตรเดิมครับ คือผมจะไม่ชอบก้านอันนี้สักเท่าไหร่ครับ มันจะดูแบบเล็กๆอ่ะ มันดูแบบไม่ค่อยหนักแน่นสักเท่าไหร่ อันนี้คือสำหรับผมนะ ผมชอบเป็นก้านใหญ่ๆนะครับ มันจะดูแบบหนาๆและดูแบบ strong นั่นเองนะครับผม แล้วก็แผงประตูนี่มี Memory Seat ให้อย่างที่บอกไว้นะครับ ดีไซน์ก็จะมีมิติมากขึ้นนะครับสำหรับแผงประตูด้านข้างเหมือนกับคอนโซลตรงกลาง ที่มีลายเส้นสายตรงนี้นั่นเองครับ อันนี้ก็คือสำหรับตัว Mercedes-Benz นะครับคุณผู้ชมตัว GLA สองร้อย Progressive นะครับ อย่างที่ทอมมี่บอกไว้นะครับ ก็คือว่าราคานะครับจะลดลงเมื่อคุณเทียบกับตัว AMG Dynamic ประมาณ สองแสน บาทครับ ก็จะอยู่ที่ สอง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ถ้าคุณจะดูโปรนะครับ ก็แล้วแต่โชว์รูมแล้วแต่นะครับ คือโดยประมาณก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ ก็ลองเช็คดูเพราะว่าสุดท้ายก็อยู่ที่เงินดาวน์ของคุณด้วยครับ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับ มีคำถามใดๆเกี่ยวกับตัว Mercedes-Benz GLA สองร้อย คันนี้ก็สามารถสอบถามได้ครับ และก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามและโอกาสหน้าครับ เราเจอกันใหม่ สวัสดีครับ